สวัสดี Socialcam นะก็ไม่มีอะไรนะฉันอยู่คนเดียวนะ คนป่วยนะเข้าใจไหมอยู่คนเดียวก็เพ้อเจ้อนะ แล้วฉันก็ก็ต้องหิ้วกระปุกน้ำเกลือแบบเนี้ย ไหน อ๋อเลย ปกติมันต้องมีที่วัดให้เราด้วยนะที่วัดว่าน้ำเกลือมันหยดเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา เขาเห็นเราป่วยไม่เยอะไงเขาเลยให้เป็นแบบนี้ อืมนั่นแหละ แต่ว่าการบริการอื่นก็โอเคนะแต่ว่าข้าวต้มมันจืดไปหน่อยอ่ะจืดมากเพราะเป็นคนชอบกินเผ็ด ก็อยากบอกแล้วก็อยากบอก ทุกโรงพยาบาลนะเวลาแบบเข้าห้องน้ำถ้าเกิดญาติมาคนเดียวอย่างเงี้ย เวลาเข็นไอ้ล้อๆแบบเนี้ยล้อๆแบบเนี้ย ล้อเนี่ย แล้วมันจะข้ามขื่อตรงห้องน้ำใช่ไหมที่เป็นประตูเลื่อนๆอ่ะ มันข้ามยากมากอะแกแล้วมือเป็นอย่างเงี้ย แล้วฉันก็ต้องเอาสองมือช่วยกันยกอะ โอ้แล้วมันลำบากอะแกแกเข้าใจมะ เออมันมันแบบ มันกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยมันไอ้ที่ประตูเลื่อนมันจะมีไอ้ปานกั้นๆข้างล่างอ่ะเออ มันยกลำบากนะมันลำบากกับคนไข้นะฉันจะล้มเพราะไอ้ตรงนี้นั่นแหละ แต่อย่างอื่นก็โอเคนะพรุ่งนี้ฉันก็กลับบ้านแล้ว โอเค มาบอกแค่นี้แหละบาย